วันนี้ไปตลาดมา ได้วัตถุดิบมาเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยสบายๆกันนะคะ คุยแบบผ่อนคลายแบบฮีลใจ พร้อมกับเตรียมของที่เราจะทำกับข้าวไปด้วยนะคะ หลายอย่างเลยค่ะที่ได้มาวันนี้ มีเห็ดด้วย เดี๋ยวเราจะต้องล้างเห็ดด้วยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาในมุมเล็กๆมุมนี้ มุมที่เราได้พักจากโลกวุ่นวายสักแป๊บหนึ่ง จะกินข้าวทำกับข้าว ล้างจานหรือนั่งเฉยๆ ก็อยู่ด้วยกันได้หมดเลยค่ะ วันนี้แค่อยากให้รู้ว่าทำอะไรดีที่สุดให้กับทุกอย่างในชีวิต เพราะว่าในช่วงเวลาของของเราเนี่ยเราเอาแบบสบายๆนะคะ ก็เป็นช่วงทำอาหาร แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้เคลียร์ของที่เราซื้อมาเลย ได้เห็ดมา ได้มะเขือเทศมา ได้ผักกาด อันนี้น่าจะได้เป็นเมนูอะไร ผัดเห็ด ผักกาดขาว แล้วก็มะเขือเทศ อู้แต่มะเขือเทศนี่คือสวยเลยนะ นี่ เป็นมะเขือเทศที่มีหลากสีนะคะ เห็นไหม วันนี้เราจะมาทำอาหารแบบง่ายๆกันค่ะ ไม่ต้องหรู ไม่ต้องแพง แค่ทำให้ตัวเองอิ่ม ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ อย่างมะเขือเทศลูกนี้ สีแดงเนี่ยไม่ใช่แค่สีสวยๆนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว จริงๆแล้วความสวยของเขาอ่ะ มีไลโคปีนด้วย เป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย จริงๆเขามีงานวิจัยนะ บอกว่าไลโคปีนช่วยลดความเครียด ออกซิเดชัน ซึ่งเป็นการเครียดที่เกิดจากเซลล์ของเรานี่แหละ เห็นไหมคะ ของง่ายๆ เหล่านี้มีประโยชน์มากกว่าที่คิดเลย มาเดี๋ยวเรามาล้างให้สะอาดสะอาด มะเขือเทศมันไม่ใช่มะเขือเทศที่ ที่เราได้มานะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือเทศอะไรเนี่ย เป็นมะเขือเทศหลากสี ไปได้มาจากห้างสรรพสินค้า แล้วเห็ดเนี่ย ถ้าหากว่าเราล้างแล้วนะ เราก็โยนลงในกระทะ รู้ไหมเห็ดเนี่ยคือตัวช่วยภูมิคุ้มกันร่างกายได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีเบต้ากลูแคนที่กระตุ้นระบบป้องกันของตัวเราเอง แบบที่เราไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะ ระหว่างที่ล้างผักไปนะคะ ก็นึกได้อย่างหนึ่งนะ นึกคำที่ว่า ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องรีบตลอดเวลา เราสามารถใช้จังหวะของตัวเราเองเนี่ย ได้ช้าบ้าง เร็วบ้าง พักบ้าง มันโอเคหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะวันนี้ได้ อาหารมื้อเย็นที่เพื่อสุขภาพ บางทีความสุขอ่ะ ก็ซ่อนอยู่ในเวลาเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้มือทำอะไร เป็นช่วงเวลาที่เราใช้มือของเราเนี่ย ทำอะไรช้าๆ อย่างเช่นการที่เราได้ยินเสียงหั่นผัก ได้กลิ่นอาหาร ได้อยู่กับตัวเองแบบไม่ต้องพยายามเป็นอะไรให้ใครเลย อันนี้คือความสุข ความสุขเลย เดี๋ยววันนี้เราได้ไลโคปีนนี่ แต่ถ้าเราอยากได้ไลโคปีนนะ เราจะต้องมีการทำให้เขาอะ โดนความร้อนนะคะ แล้วสารไลโคปีนเนี่ยเขาจะออกมา แต่ถ้ากินสดๆอะไลโคปีนมันไม่ได้เยอะเหมือนกันกับที่เวลาเราไปให้ความร้อน การให้ความร้อนก็คืออาจจะไปคั่วไปผัดไปต้มอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะได้ไลโคปีน อ่า ตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะ บางคนก็ เป็นวันหยุดเนาะ บางคนก็ อาจจะทำงานวันเสาร์ใช่ไหมคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ กำลังเดินทางกลับบ้าน ดิฉันก็มีเวลาในการทำกับข้าวนะคะวันนี้ แต่เดี๋ยวจะแช่ไว้ก่อน แช่น้ำ แช่ผัก เตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ มันน่ากินนะ จริงๆแล้วอยากจะ เอาทำเมนูอะไรดีเนี่ย เขาเรียกเห็ดอะไร เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดแชมปัญญอง อ๋อ แชมปิยองขาว แชมปัญญองมาจากไหนเนี่ย แชมปิยองขาว อ่า ทำได้หลายเมนูนะจ๊ะ จะเป็นเมนูอะไรดี แจ่วเห็ดดีไหม แต่ก็กินพริกไม่ได้ไง ถ้ากินแจ่วเห็ด เอาผัดแหละ ผัดกับมะเขือเทศของเรา เรามีมะเขือเทศอยู่สามสีนะวันนี้นะ เรากิน เรากินอะไรที่มันหลากสีนะจ๊ะวันนี้ เห็นไหม อืม นี่เลย มีอะไรก็ แชทมาได้เลยนะคะ มาพูดคุยกันเหมือนกับเพื่อนนั่งคุยกัน นั่งทำกับข้าวคุยกันแล้วกันนะคะ มาเป็นเพื่อนยามเย็นค่ะ เป็นเพื่อนทุกๆยามแหละ มานั่งคุยกันเหมือนกับเป็นเพื่อนกัน เหนื่อยๆมามีเพื่อนคุย เนื้อเห็ดแน่นดีค่ะ มีใครที่มีเมนูที่ใช้เห็ดตัวเนี้ย ทำเมนูอ่ะ บอกหน่อยนะ เนื้อแน่นมากเลย อาหารก็จะไม่ค่อยกินรสจัดนะคะ เพราะว่ามีโรคประจำตัว ก็จะดูแลเรื่องของรสชาตินิดนึงค่ะ จะเป็นเมนูที่แบบออกลักษณะเหมือนจืดเลยแหละ ก็ ต้องดูแลเพราะว่า เราก็ผ่านความยากลำบากนั้นมาแล้วเนาะ ใครทำกับข้าวเองบ้าง เป็นคนไม่ได้ทำกับข้าวเก่งนะคะ แต่ว่า ถ้าทำได้มีเวลา อย่างวันนี้เป็นวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย มีเวลาก็จะ ก็จะทำกับข้าวกินเองซะส่วนใหญ่ อยากทำ อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากชิม อย่างถ้าเราทำกับข้าวอยู่แล้วให้ตัวเองกินอย่างสบายใจน่ะเนาะ เราก็ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรกับอาหารที่ ที่ให้พลังงานกับร่างกายของเราอ่ะ มันคืออาหารที่เราเลือกจริงๆ เป็นอาหารที่แบบ เวลาที่เรากินข้าวช้าๆอย่างเงี้ย นั่งกินอยู่กับบ้านกินข้าวช้าๆ ได้ลิ้มรสอาหารฝีมือของตัวเอง ระบบประสาทของเรานะ มันก็จะทำงาน ในโหมดของอะไร พักและย่อยของร่างกาย ช่วยให้เรารู้สึกสงบลงแบบไม่รู้ตัว แค่นั่งกินข้าวช้าๆ ก็ช่วยลดความเครียดได้แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เราจะรีบเร่งกันเนาะ เคี้ยวสองสาม สองสามครั้งก็ไปละ รีบไปทำงานกัน แต่ถ้ามีโอกาส ก็อยากจะแบบ สโลว์ สโลว์ นิดนึง ให้ชีวิตสโลว์ แต่ แต่อาทิตย์หนึ่งก็จะสโลว์ได้อยู่วันสองวัน นอกนั้นก็คือบางที ทานข้าวยัง ยังไม่อิ่มเลย ต้องไปอีกละ แล้วจะผัดใส่อะไร อะไรหลายคนก็อาจจะถามเนาะว่าแล้วผัดใส่กับอะไรคะ หมูเห็ดเป็ดไก่ ไม่ใส่อะไรค่ะ ใส่เห็ด นี่เลยค่ะ ใส่เห็ด ใส่มะเขือเทศ นะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาว นี่คืออาหารที่ทำเอง แล้วก็ ไม่ได้ใส่พวกเครื่องปรุงอะไรมากเลยค่ะ จะออกจืดเลย วันนี้เราต้องการไลโคปีนนะคะ เราก็จะทำการผัด ผัดคั่ว เพื่อที่จะให้ตัวไลโคปีนที่อยู่ตามเปลือกเนี้ยเขาหลุดออกมา ไลโคปีนเนี่ยคือสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่ ทำให้เรา แข็งแรง เซลล์แข็งแรง ไม่ใช่แข็งแรงเฉพาะร่างกายนะ ถึงระดับเซลล์นะคะ รู้ไหมว่าชีวิตบางเรื่องอ่ะ ก็เหมือนการกินข้าวนี่แหละ เราค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกลืน ค่อยๆรับมาเท่าที่ตัวเองรับไหว ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นจะต้องเทียบกับใคร มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาพูดเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นซ้ำๆอ่ะ มันจะทำให้สาร โดพามีนลดลง ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับความพอใจในชีวิตโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เราทำให้ดีที่สุด นี่อาหารการกินนะคะ เราได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโปรตีนพืชนะคะ นี่ เป็นเห็ด วันนี้เราจะทำการผัดเห็ด คั่วเห็ด ใส่กับผักกาด อย่าไปเปรียบเทียบกับใครเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้แพ้ใคร แค่เราเดินออกมาทางของตัวเองน่ะ ที่เราพอใจแล้วทำให้เรารู้สึกพัฒนาขึ้นน่ะ มันก็ดีแล้วนะ มันคือที่สุดแล้วนะ คือเรากล้า กล้าที่จะเดินออกมาในเส้นทางที่เรา พอใจและพัฒนาขึ้น นี่เราจะเอาไลโคปีนนะคะ ตัวนี้ เป็นหลากสีนะคะ วันนี้ได้มาแบบหลากสีเลย นี่สีเหลืองก็มีสีแดงก็มี แล้ววันนี้มีสีเขียวด้วย ถ้าเราอยากจะฮีลใจตัวเองเนาะ ถ้าช่วงเนี้ยเราเหนื่อย หรือคุณก็ตามที่เหนื่อย เหนื่อยล้าจากการทำงาน เหนื่อยล้ากับชีวิตครอบครัว เหนื่อยล้ากับชีวิตใดๆก็ตาม มานั่งคุยกันค่ะ จะอยู่เป็นเพื่อนให้วันเนี้ยนะคะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อน นั่งคุยกัน มีอะไรสามารถแชทเข้ามาสอบถามตอบคำถามกันได้เลยค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยล้วนมีวันที่ใจมันหนัก มีวันที่คิดไม่ออก มีวันที่อยากจะหายไปจากทุกอย่างสักพักหนึ่ง อันเนี้ยความรู้สึกของแต่ละคนเนาะ แต่อย่าลืมนะว่าเราเก่งมากเลยนะ ที่เรายังอยู่ตรงนี้ ยังตื่นขึ้นมา แล้วก็ยังทำหน้าที่ของตัวเอง แม้มันไม่อยากจะไปอ่ะ มันอยากจะพักแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเราอ่ะจะต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะ เราโคตรเก่งเลยอ่ะ และอะไรที่เราทำในแต่ละวัน แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ อย่างเช่นรื้อของ ล้างจาน ตื่นไปทำงาน ทำกับข้าวให้ตัวเอง ทั้งหมดเนี้ยมันคือความพยายามค่ะ ความพยายามที่น่าภูมิใจสุดๆของเราเลยแหละรู้ไหมคะว่าในทางประสาทวิทยาสมองของเราเรียนรู้ได้ดีที่สุด เวลาที่เราทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆในชีวิตประจำวัน เพราะมันจะสร้างเส้นใยประสาทใหม่ เหมือนเป็นการบอกสมองว่าเรายังไปต่อได้ เพราะงั้นน่ะอย่ามองข้ามความสำเร็จเล็กๆนะคะ เพราะเหล่านี้แหละ จะทำได้ดีแล้วจริงๆ ความสำเร็จ ความสำเร็จเล็กๆ มันจะเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของเรา ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอยู่ในมุมเล็กๆวันนี้ เตรียมอาหารไปด้วย นั่งคุยกับเพื่อนๆไปด้วยค่ะ ก็เป็นเมนู เมนูโปรดของดิฉันนะคะ ก็จะต้องมีเหมือนอย่างผักกาดเนี้ย เขาก็จะมีไฟเบอร์เนาะ มีไฟเบอร์ให้เรา ก็ช่วยในเรื่องของลำไส้ระบบขับถ่าย ตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหน ขอให้คุณลองหายใจลึกๆสักครั้ง แค่ปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ร่างกายของเราก็จะหลั่งกาบ้าเนี่ย ซึ่งมันเป็นสารที่ช่วยให้สมองสงบลง นี่คือวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่เราทุกคนสามารถนำมาใช้ได้เลย หายใจเข้าสุด หายใจออกสุด เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะเราไม่ต้องคิดมาก เราไม่ต้องแก้ปัญหาทั้งหมดในคืนเดียว แค่ปล่อยให้เวลาเนี้ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเรา บางทีนะ จะนั่งเฉยๆ จะเล่นโทรศัพท์ หรือจะฟังไปเรื่อยๆ ก็ได้หมดเลยค่ะ ที่นี่คือที่ของคุณค่ะ คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้กับใครทั้งสิ้น ขอบคุณด้วยซ้ำที่มานั่งเป็นเพื่อนกัน มาฟัง มาพูดคุย สามารถทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ จำเอาไว้เป็น เป็นสิ่งที่ตัวเองควรจำแล้วกันเนาะ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะพัก มีสิทธิ์ที่จะช้า มีสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบที่สบายใจ และไม่ต้องเก่งตลอดเวลา ขอแค่ไม่ยอมแพ้ตัวเองก็พอแล้ว และเราต้องไม่ใช่ภาระสังคม ไม่ทำ ไม่ทำให้คนอื่นและสังคมเดือดร้อน โอ้ย อันนี้คือเราก็อยู่ในมาตรฐานสูงแล้วนะ ในการเป็นบุคลากรที่ดีของสังคม ใช่ไหม วันนี้ทุกคนได้อะไรทานอาหารเย็นกันบ้างคะ มีอะไรทานกันบ้าง หลายๆคนก็จะซื้อมาจากข้างนอกแล้วเนาะ บางคนก็กลับมาทำเอง บางคนก็ซื้อ ซื้อสำเร็จรูปตลาด ก็สะดวกดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันว่างค่ะ ก็เลยจะทำอาหารเองนะคะทำชิ้นเล็กๆนิดนึงเมื่อเทียบกับชีวิตนะ ตอนที่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัด กับกลับมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มันต่างกันจริงๆนะคะ ความรีบเร่ง ความที่จะต้องทุกคนต่างคนต่างก็รีบเร่งที่ ที่ ที่จะกลับบ้าน ไปทำงาน ตอนเช้าไปทำงานนี้ก็คือออก โห ออกไปตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะป้องกันรถติดด้วย อ่า รถติดเอ่ย เพราะถ้าหากว่าเราไปสายนิดนึงอย่างเงี้ย ก็จะไป คือต่างคนต่างก็รีบที่จะไปใช่ไหม ก็จะรู้สึกเครียด รู้สึกเหนื่อย แต่พอเราได้กลับมาบ้าน มาอยู่กับตัวเอง มาทำในสิ่งที่เรารู้สึกสบายใจ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ่า ผ่อนคลายบางครั้งการที่ การที่เราได้ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอะค่ะ มันก็จะช่วยเยียวยานะ เยียวยาจิตใจ เพราะว่าต่างจังหวัดไม่ต้องรีบเร่งค่ะ ขับรถเนี่ย คือสบายมาก แต่ที่ ที่กรุงเทพอะ ก็จะอย่างที่เราเห็น จราจรก็จะติดขัดนิดนึง ตอนนี้ใครยังอยู่ที่ท้องถนนบ้างคะเนี่ย ทักทายกันหน่อยนะคะ มีใครที่อยู่ที่ท้องถนนบ้าง ถ้ามีโอกาสเวลาว่างนะคะ ก็จะมาเจอกัน แบบนี้ ไม้สีสวยจังเลย นี่ กินคนเดียวน่าจะพอแล้วมั้ง หรือว่า หรือว่ามันยังน้อยอยู่ ไม่น่าจะน้อยหรอก กินคนเดียวเอง เดี๋ยวเราแบ่งทำหลายๆมื้อ เอาไว้ต้มจืดด้วยเนาะ เหมือนองุ่นน่ะ เห็นไหมคะ เหมือนองุ่นเลย นี่ แต่ก็ฉ่ำ วันนี้เรากินหลากสีกันนะคะ ได้สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีขาว นี่สีขาวด้วย นี่ อันนี้ก็สีขาวมีไฟเบอร์นะคะ สวยไหม ไม่ได้ ไม่ได้ดีแค่ความสวยนะคะ ในจานนี้เราได้อะไรบ้าง เราจะได้ไลโคปีน เราได้ไลโคปีนจากตัวนี้ อ่า มะเขือเทศนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระได้ความหลากสี อ่า เราได้โปรตีนพืช ไหมคะ ได้ไฟเบอร์ อืม เพราะฉะนั้นจานนี้นะคะ ก็ทำสำหรับอิ่มในมื้อของเราเดี๋ยวจะไปผัดกับข้าวก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องลาทุกคนไปก่อน ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ใช้เวลามาอยู่ด้วยกันวันนี้ แล้วหวังว่าเสียงเนี้ยจะช่วยให้หัวใจของคุณเบาลงสักนิดนึง และทำให้วันนี้เป็นวันที่อ่อนโยนขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะปิดไลฟ์นะคะ ขอ ขอให้คุณพูดกับตัวเองเบาๆสักประโยคค่ะ วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว และมันจริงค่ะ คุณทำได้ดีมากจริงๆ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าเหงา ถ้าล้า ถ้าต้องการที่พักใจ กลับมามุมนี้ได้เสมอนะคะ วันนี้ขอให้คุณพักผ่อน กินอร่อยยิ้มบ่อยๆ และขอให้มีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ขอปิดไลฟ์แค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวจะขอไปผัดกับข้าวให้ตัวเองก่อน บ๊ายบาย